สวัสดีครับ พวกเรานักเล่ากลไกสมุนไพรและอาหารผ่านงานวิจัยครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกงานวิจัยที่น่าสนใจมากๆชิ้นหนึ่ง ว่าด้วยความเชื่อมโยงที่เป็นไปได้นะครับ ระหว่างสาร CBD
อ๋อ CBD ที่กำลังพูดถึงกันเยอะ
ใช่ครับ กับกลไกในเซลล์ที่ชื่อ WNT beta catenin แล้วก็โรคต้อหิน
ๆ ค่ะ เราจะอ้างอิงจากบทความทบทวนทางวิทยาศาสตร์นะคะ ชื่อ Cannabidiol and the Canonical WNT Beta-Catenin Pathway in Glaucoma ของ Alexandra Vall และคณะ ตีพิมพ์ในวารสาร International Journal of Molecular Sciences ปี 2021 ค่ะ
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจว่า CBD เนี่ยมันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับกลไกที่เชื่อว่ามันผิดปกติไปในโรคต้อหินได้ยังไง โดยเฉพาะเรื่องกลไก WNT ที่ว่าเนี่ยภาวะเครียดออกซิเดชันการอักเสบ
แล้วก็เรื่องกลูตาเมตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าขอเริ่มที่ข้อมูลพื้นฐานนิดนึงก่อนนะครับ โรคต้อหินนี่ถือเป็นสาเหตุสำคัญเลยนะ ของการตาบอดชนิดถาวร
ค่ะ น่ากลัวมาก
ลักษณะสำคัญก็คือเซลล์ประสาทในจอตาหรือ RGCs มันค่อยๆเสียหายไป
ปัจจัยเสี่ยงก็มีหลายอย่างนะคะ อย่างที่ทราบกัน อายุมากขึ้นนี่ก็ใช่ พันธุกรรมก็เกี่ยว
แล้วก็ที่พูดถึงบ่อยๆ ก็ความดันในลูกตาสูง หรือ IOP
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในต้อหินชนิดมุมเปิดหรือ POAG ที่พบบ่อยๆ เนี่ย ปัญหาหลักๆ เลยก็มาจากเนื้อเยื่อ trabecular meshwork หรือ TM มันเหมือนตะแกรงระบายน้ำในลูกตาค่ะ พอมันทำงานผิดปกติไป น้ำก็ระบายออกไม่ดี
อ๋อ ความดันในลูกตาก็เลยสูงขึ้น
ถูกค่ะ แต่ว่าความดันลูกตาสูงอย่างเดียวก็อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของเรื่องนะคะ
ครับ บทความนี้เขาก็ชี้ไปที่ปัญหาระดับเซลล์ด้วย
ใช่เลยค่ะ คือความเสียหายในต้อหินมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ มีเรื่องภาวะเครียดออกซิเดชันหรือ OS ที่เซลล์เหมือนเป็นสนิมอะค่ะ อนุมูลอิสระมันเยอะเกิน
อืม
แล้วก็มีการอักเสบเรื้อรังเกิดในเนื้อเยื่อตา โดยเฉพาะที่ TM นั่นแหละค่ะ ซึ่งสองอย่างนี้มันก็ยิ่งทำให้เซลล์ประสาทตาอ่อนแอลง เสียหายไปเรื่อยๆ มีงานวิจัยเจอว่าสารบ่งชี้ภาวะพวกนี้มันเพิ่มขึ้นจริงๆ ในผู้ป่วยต้อหินค่ะ
ครับ ทีนี้มาถึงกลไกที่บทความนี้เน้นเลย คือ WNT beta catenin มันคืออะไรครับ อธิบายง่าย ๆ ได้ไหม
ลองนึกภาพว่า WNT เป็นเหมือนสัญญาณเปิดสำคัญมาก ๆ เลยในการทำงานปกติของเซลล์หลาย ๆ อย่างเลยค่ะ แต่ประเด็นคือในภาวะต้อหินเนี่ย บทความนี้เขาเสนอว่าสัญญาณ WNT นี้มันกลับมันอ่อนแรงลงทำงานได้น้อยลง
ทำงานน้อยลงเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือมันดันไปสัมพันธ์กับเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อ GSK3 beta
GSK3 beta
ใช่ค่ะ ตัวนี้เปรียบเหมือนเบรกของสัญญาณ WNT คือพอ WNT อ่อนแรงลงเนี่ย มันสัมพันธ์กับว่าไอ้ตัวเบรก GSK3 beta นี่มันทำงานหนักเกินไป คอยเหยียบเบรกสัญญาณ WNT ตลอด โดยเฉพาะในเนื้อเยื่อ TM ที่มีปัญหาอยู่แล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเหมือนสัญญาณดีๆ มันโดนเบรก แล้วพอ WNT มันอ่อนแรงลงหรือโดนเบรกเนี่ย มันไปเกี่ยวกับปัญหา OS หรือการอักเสบที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ได้ยังไงครับ
มือกับภาวะ OS ได้แย่ลง แล้วการอักเสบก็เหมือนจะถูกกระตุ้นได้ง่ายขึ้น ผ่านกลไกอื่นอย่าง NFK beta ที่เป็นเหมือนสวิตช์หลักการอักเสบ
อืม
แถม WNT ที่อ่อนแอ ยังอาจจะทำให้เซลล์ประสาทมันทนต่อสารสื่อประสาทกลูตาเมตได้น้อยลงด้วย ซึ่งกลูตาเมตเนี่ยมันอาจจะเยอะเกินไปในภาวะต้อหิน
โห ฟังดูเหมือนว่าการที่ WNT ทำงานน้อยลงนี่เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะ แล้ว CBD ล่ะครับ มันเข้ามาเกี่ยวตรงไหน
ตรงนี้แหละน่าสนใจมาก
ใช่ครับ
ตรงนี้คือจุดที่บทความเขาตั้งสมมุติฐานที่แบบว้าวมาก คือ CBD เนี่ยซึ่งเรารู้ว่าเป็นสารจากกัญชาที่ไม่ทำให้เมา
ครับ
รู้จักกันดีเรื่องต้านอักเสบ ปกป้องเซลล์ประสาท
ใช่ครับ
บทความนี้เขาเสนอว่า CBD มันอาจจะเข้าไปคลายเบรกที่ว่าได้
คลายเบรกหมายถึงไปยุ่งกับ GSK3B แท้เหรอครับ
อาจจะเป็นอย่างนั้นค่ะ คือมันอาจจะไปยับยั้งการทำงานของ GSK3 beta ซึ่งเป็นตัวเบรก WNT อาจจะผ่านกลไกที่ชื่อ PI3KAX อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวนะครับ ถ้า CBD ไปยับยั้ง GSK3 beta ซึ่งเป็นตัวเบรก ก็แปลว่า CBD อาจจะช่วยเพิ่มสัญญาณ WNT ที่มันอ่อนแรงไปในต้อหิน ให้กลับมาทำงานได้ดีขึ้น
นั่นคือแนวคิดหลักที่บทความนี้เสนอเลยค่ะ ถ้าสมมติฐานนี้มันถูกต้องนะ ว่าต้อหินส่วนหนึ่งเกิดจาก WNT มันทำงานน้อยลง แล้วทำให้ OS การอักเสบ ปัญหากลูตาเมตมันแย่ลงไปอีก
ครับ
แล้วถ้า CBD มันเพิ่มการทำงาน WNT ได้จริง ๆ โดยไปยับยั้งตัวเบรก GSK3 beta มันก็น่าคิดว่า CBD อาจจะมีส่วนช่วยต้านกลไกเสียหายพวกนี้ในต้อหินได้
โอ้โห น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ แต่มันก็ยังมีความซับซ้อนอยู่ใช่ไหมครับ โดยเฉพาะเรื่องผลของ CBD กับความดันลูกตาโดยตรง อันนี้เหมือนจะยังไม่เคลียร์
ใช่เลยค่ะ อันนั้นเป็นอีกประเด็นที่ซับซ้อนมาก ผลของ CBD ต่อ IOP หรือความดันลูกตาโดยตรงเนี่ย ผลการศึกษามันยังไม่ไปทางเดียวกันชัดเจน บางงานก็บอกลด บางงานก็บอกอาจจะเพิ่ม หรือขึ้นกับปัจจัยอื่นอีกเยอะแยะเลยค่ะ เช่น ขนาดยาหรือมันไปจับกับตัวรับอื่นในตา ซึ่งมันจะต่างจากกลไกผ่าน WNT ที่เราคุยกันเมื่อกี้
ครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยที่เราต้องย้ำกันนะครับว่า ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยเป็นข้อมูลจากบทความทบทวนนะครับ คือเขานำเสนอกลไกที่เป็นไปได้ เป็นแนวคิด เป็นสมมุติฐานเท่านั้น ยังไม่ใช่ข้อสรุปทางการแพทย์ หรือคำแนะนำการรักษาที่พิสูจน์แล้ว
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ต้องย้ำตรงนี้จริง ๆ ว่าข้อมูลในงานวิจัยลักษณะนี้ วัตถุประสงค์หลักคือเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ทำความเข้าใจกลไกโรค ซึ่งอาจจะนำไปสู่การพัฒนาสมุนไพร สารอาหารให้เป็นยาในอนาคตได้ แต่ว่าณตอนนี้ยังเอามาใช้แทนการรักษาแผนปัจจุบันไม่ได้เด็ดขาดนะคะ
เข้าใจครับ สรุปแล้วสิ่งที่เราได้จากการเจาะลึกงานวิจัยชิ้นนี้คืออะไรครับ ก็คือบทความนี้เขาชี้ให้เห็นความเป็นไปได้ที่น่าสนใจมากๆ ว่า CBD อาจจะมีอิทธิพลต่อกลไกสำคัญๆที่มันผิดปกติไปในโรคต้อหิน อย่างพวกภาวะเครียดเซลล์ การอักเสบ
อืมอืม
โดยอาจจะออกฤทธิ์ผ่านการปรับสมดุลของสัญญาณ WNT ด้วยการไปยับยั้งตัวเบรก GSK3B นั่นเอง
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นเลยว่ากลไกระดับโมเลกุลในโรคอย่างต้อหินเนี่ย มันซับซ้อนมากๆเลยนะ แล้วก็เป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆ ค่ะสำหรับการวิจัยในอนาคต เพื่อจะหาเป้าหมายการรักษาใหม่ๆ ที่อาจจะดีขึ้นจากความเข้าใจกลไกพื้นฐานพวกนี้
ครับ ก่อนจะจากกันวันนี้มีประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับ คือเมื่อกี้เราคุยกันว่า ผลของ CBD ต่อความดันลูกตาโดยตรงมันยังดูซับซ้อน อาจจะขัดแย้งกันด้วยซ้ำเลยอยากชวนคิดว่า แล้วมันมีปัจจัยอะไรบ้างล่ะ ที่อาจจะเป็นตัวกำหนดว่า ผลดีในการปกป้องเซลล์ประสาทของ CBD อย่างเช่นที่ผ่านกลไก WNT มันจะมีน้ำหนักมากกว่าผลต่อความดันตาโดยตรง ในแง่ของการจะนำไปใช้ทางคลินิกจริง ๆ ในอนาคตนะครับ
โอ้โห เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แต่ก็ตอบยากมาก ต้องอาศัยการวิจัยเพิ่มเติมอีกเยอะเลยค่ะกว่าจะตอบได้ ยังไงก็ติดตามตอนต่อไปกับทุกเรื่องราวงานวิจัยเกี่ยวกับสมุนไพรและสารอาหารที่มีประโยชน์กับพวกเรา นักเล่ากลไกสมุนไพรและอาหารผ่านงานวิจัยนะคะ หากมีคำถามอะไรสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ